แต่งหน้าไปไหนเนี่ย
แต่งหน้าไปชมผู้ชาย
โอ้โห
แต่งหน้าไปไหนนะ
ไปจีบผู้ชาย
โอ้ยแก ฉันยังไม่มีผู้ชายเลยนะแกมีแล้วเหรอ
เดี๋ยวฉันไปจองให้
โอ้ยไม่จองให้ด้วย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หญิงมีเคล็ดลับดีๆมาบอกค่ะสำหรับคนที่อยากดูแลผิวหน้าแต่ยังไม่อยากออกไปข้างนอกนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ นั่นก็คือนี่เลยโยเกิร์ตนะคะรสธรรมชาตินะคะ เราเอามาพอกหน้ากันค่ะ มาค่ะ เริ่มเลยแอบไปใส่ที่เขาเรียกว่าอะไรคาดผมมานิดนึง เดี๋ยวผมเลอะนะคะทาจนได้ทั่วหน้าเลยค่ะลุย ให้ทั่วหน้าเลยนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราปล่อยน้องเขาทิ้งไว้ให้แห้งนะคะ สัก10นาทีหรือจนกว่าน้องเขาจะแห้งทั่วหน้านะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ และนี่ก็คือแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวหญิงจะไปล้างนะคะ ล้างหน้ามาแล้วค่ะทุกคน เป็นไงคะ ก็ จะได้ผิวอะไรประมาณนี้เลยนะคะสำหรับใครที่อยู่บ้านว่างๆก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปทำดูนะคะ ง่ายและประหยัดค่ะ
Tik tok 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 tik tok tik tik tok tok tik tok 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 tok.
ตราบใดยังมีลมหายใจอยู่เขาบอกว่าชีวิตต้องสู้ ทุกคนต้องสู้ วันหนึ่งมันต้องเป็นวันของเราบ้างแหละถ้าทำดีที่สุดแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างน้อยก็ยังได้ทำดีที่สุดแล้วนะคะ สู้ๆ
ว่าด้วยเรื่องสร้อยอะมาสักทีมาสักที คือทุกครั้งที่ใส่อ่ะจะโดนถามว่าเอาฝากระป๋องกาแฟมาใส่ทำไมคะพี่เอาฝากระป๋องเบียร์มาใส่ทำไมอ่ะอุ๊ยทำไมสร้อยมันแปลกๆจังเลยอ่ะเธอมันคือดีไซน์จากแบรนด์ภัทรพันธ์นะคะเป็นแบรนด์คนไทยนะที่จีจี้ฮาดิดอ่ะนางแบบดังขนาดนั้นนะยังเลือกใส่เลยอ่ะนี่คือแบบว่าเฮ้ยฉันใส่แล้วฉันจะเหมือนจีจี้ไหมนะอะไรอย่างเงี้ยคือก็ไม่ <laughs> อ่ะกลับเข้ามาต่อคือครั้งแรกที่เราเห็นน่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมสร้อยตัวนี้มันเก๋จังเลยอ่ะคือตอนนั้นเรายังไม่รู้เลยนะว่าเป็นแบรนด์ที่เซเลบ หลายคนมากๆเลยเซเลบแบบเซเลบริตี้ดังๆที่อเมริกา ใส่แบรนด์นี้แบรนด์คนไทยคนนี้คือเยอะมากนะถ้าไปดูใน IG เขาว่าจะเห็นเลยตอนนั้นเรายังไม่รู้นะเรารู้แค่ว่าเราชอบพอเราเห็นปุ๊บทำไมตัวนี้มันเก๋จังเลยอ่ะคือเขามีแบบอื่นถ้าใครที่ไม่ได้ชอบแบบนี้ก็ไปเลือกแบบอื่นได้นะคะ พอเราจิ้มปุ๊บของหมดเราก็ยอมรอพอรอปุ๊บคุ้มค่าแก่การรอมากๆเลยพอได้ของมาปุ๊บว่าเรา happy มากเลยสร้อยคือสวยมาก ไม่ลอกไม่อะไรนะไม่คือซี่ไม่ใส่สร้อยลอกอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะเพราะว่าเพื่อ อ่ะทุกคนดูสร้อยใกล้ๆนะคือมันไม่ใช่ฝากระป๋องเด้ออ่ะนี่แล้วนี่ก็จะมีแบบสลักชื่อแบรนด์ด้วยคือแบบเก๋ไหมสวยมากเขาก็จะมีสีเงินสีทองนะคะนอกจากนี้เขายังมีต่างหูมีข้อมืออีกนะทุกคนก็ลองไปดูนะลองไปเลือกดูนะคะส่วนน้องคนนี้ค่าตัวอยู่ที่295 ดอลลาร์นะคะซูซี่ก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ใส่ได้เรื่อยๆใส่ได้ทุกวันและใส่ได้ทุกชุดทุก outfit เลยคือเรารู้สึกประทับใจมากเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ฝาเบียร์ฝาเบอร์ไม่ใช่มันคือสร้อย จบการรีวิวเพียงเท่านี้
น่าจะพ่อมึงสิให้ทนอีกทีก็ไม่ไหว โอกาสที่เคยให้ก็ไม่เคยได้อะไร คืนมา อดทนมาหลายปี จบกันสักที ดีกว่า ไม่อยากจะเสียเวลา จบกันนะจ๊ะ คน ดี เพลงเพราะ
ตอนนี้ก็มานวด เขาเรียกว่าผ่อนคลายขาที่ยึดตึงนะคะ เป็นเครื่องรีเจนนี่นำทำขาอยู่ ทำที่นีโอค่ะ บางนา
ผมก็โดนไล่มาทุกวันน่ะ ยิ่งไล่ผมยิ่งสู้ โอเคไหมใครจะสู้ไปกับผมอ่ะ ไม่มีเลยอะ ผมรู้ท่านส่งใจผมทุกคนอยู่แล้ว
เธอตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้
เวลาเธอเหงาแล้วใครจะคอยจ้องตา เวลาเธอหิวแล้วใครจะหาข้าวปลา ตอนเธอตัวร้อนแล้วใครจะคอยป้อนยา มาละวาอยากมีความรักก็มาสิมา มาสิมา อยู่ตัวคนเดียวไม่นานก็ถึงวัยชรา ถ้าเธอโอเคก็จะให้แม่มาเจรจา อย่าโสดอยู่เลยรักมาละเว้ยมาละวา
สวัสดีครับ หลังจากที่ลงทะเบียนฉีดวัคซีนไว้นะครับ ก็ได้คิววันนี้นะครับ วันที่ 9 นะครับผม จริงๆ หมอนัดประมาณ 11 โมงนะครับ นี่เรา มาก่อนเวลามา 9 โมงครึ่งนะครับ ยังได้คิว 300 กว่า นะฮะดูฮะ กะว่าจะคิดว่าคนจะไม่เยอะนะครับ ขนาดมาเช้ายังแบบโอ้โหคนเยอะมากนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้วัคซีนอะไรนะครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันนะฮะนี่ นี่นะครับ ฉีดเรียบร้อยครับผม เข็มที่1แอสตราเซเนกาครับผม อาการก็ ปกตินะครับผม แต่ไม่รู้ว่าคืนนี้จะเป็นยังไงต้องรอดูครับว่า จะมีอาการอะไรไหมนะครับนี่ฮะ วันต่อไปได้เข็ม2ได้วันที่17กันยาครับผม นี่ฮะ ทุกคนนะครับ ถ้าได้มีคิวได้คิวได้อะไรแล้วก็รีบไปฉีดกันนะครับ เพราะว่า ยอดสูงเหลือเกินครับผม สู้ๆครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่วัดเจดีย์นะครับ วัดไอ้ไข่นะครับ ที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นี่เพิ่งมาถึงนะครับ ดู ฝนตกแล้วนะครับผม หลังจากไม่เจอฝนมาประมาณ นานมากครับ <laughs> ที่กรุงเทพแทบไม่ตกเลยฮะ มาที่นี่ปุ๊บตกปั๊บเลยฮะ บรรยากาศสุดยอด